สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิวอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักและสัมผัสประสบการณ์ใหม่ไปพร้อมๆกันกับรถกระบะรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวหมาดๆอย่าง Nissan Frontier 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเรื่องสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความหรูหราที่แตกต่างจากรถกระบะทั่วไปที่เราคุ้นเคยกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบรถกระบะสไตล์อเมริกัน Nissan Frontier รุ่นใหม่นี้บอกเลยว่าต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ เพราะเขาได้ออกแบบทั้งภายนอกและภายในให้มีความแข็งแกร่ง โฉบเฉี่ยวและแฝงด้วยความล้ำสมัยมากขึ้นภายนอกตัวรถดูดุดันมีเส้นสายชัดเจนกระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกเท่และทันสมัย และเมื่อมองโดยรวมแล้ว Frontier 2026 ก็ยังคงรักษาความเป็นรถกระบะสายลุยที่พร้อมจะตอบสนองทุกการใช้งาน แต่สิ่งที่จะเป็นจุดเด่นที่สุดและทำให้ Frontier แตกต่างจากคู่แข่งนั่นก็คือการจัดสรรพื้นที่ภายในรถ ที่ไม่ได้เป็นแค่ห้องโดยสารธรรมดาอีกต่อไป แต่มีการเพิ่มความสะดวกสบายในแบบที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง เริ่มจากภายในห้องโดยสารก่อนเลยนะครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือบรรยากาศภายในที่กว้างขวางและอบอุ่น การเลือกใช้วัสดุเป็นเกรดพรีเมียม เบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้ดีมากปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางทำให้การนั่งขับหรือโดยสารยาวๆรู้สึกสบายไม่เมื่อย ในส่วนของห้องคนขับหรือตำแหน่งที่ผมเรียกว่า Driver Room นั้นก็ถือว่ามีการออกแบบมาให้เอื้อต่อผู้ขับขี่อย่างเต็มที่ แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ใช้หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม มาพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบสั่งงานด้วยเสียงและยังมีจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่ชัดเจนทันสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่ทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนนานๆ ที่สำคัญคันเกียร์ยังเป็นแบบดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราและใช้งานง่ายมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ Nissan Frontier 2026 ไม่ได้เน้นเฉพาะการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือการบรรทุกเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์คนที่อยากใช้รถกระบะเพื่อการท่องเที่ยวและการพักผ่อนอีกด้วย เพราะเขามีการออกแบบห้องโดยสารด้านหลังที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโซนพักผ่อน หรือที่ผมมาจะเรียกว่า bedroom ภายในรถเบาะหลังสามารถปรับเอนได้เต็มที่จนเกือบจะเป็นที่นอนขนาดเล็ก มีการติดตั้งไฟเลดบรรยากาศระบบปรับอากาศที่กระจายได้ทั่วถึง และยังมีพอร์ตชาร์จไฟหลายตำแหน่ง ทำให้การเดินทางใกล้หรือการพักผ่อนกลางทางมีความสะดวกสบายเหมือนมีห้องนอนเคลื่อนที่เลยทีเดียว ไม่เพียงแค่นั้น Nissan Frontier รุ่นใหม่ยังใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายคนอาจไม่คาดคิดอย่างเช่นการมีพื้นที่เก็บสัมภาระซ่อนอยู่ใต้เบาะหลัง ที่สามารถเก็บอุปกรณ์เดินทางอุปกรณ์แคมปิ้งหรือแม้กระทั่งของใช้ส่วนตัวต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบสิ่งเหล่านี้ช่วยทำให้การใช้งานจริงสะดวกและหลากหลายมากขึ้น ในส่วนของสิ่งที่หลายคนอาจแปลกใจและไม่คาดคิดว่าจะพบในรถกระบะอย่าง Frontier ก็คือฟังก์ชันห้องน้ำหรือ bathroom ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางไกลโดยเฉพาะ แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นห้องน้ำเต็มรูปแบบเหมือนในบ้าน แต่เป็นการออกแบบโซนเล็กๆ ที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นชุดสุขภัณฑ์พกพาที่ผู้ผลิตได้วางโครงสร้างรองรับไว้ด้านท้ายของห้องโดยสารทำให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกปรับเพิ่มได้ตามความต้องการ จุดนี้เหมาะมากสำหรับสายแคมปิ้งหรือนักเดินทางที่ชอบออกทริปไกลๆ เพราะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสถานที่พักระหว่างทางบ่อยๆ การที่ Nissan Frontier 2026 กล้าออกแบบและเพิ่มไอเดียใหม่ๆ อย่าง bedroom และ bathroom เข้าไปในรถกระบะนับว่าเป็นสิ่งที่พลิกโฉมตลาดจริงๆ ครับ เพราะโดยปกติเราจะเห็นฟังก์ชันแบบนี้ในรถบ้านหรือรถตู้ดัดแปลงมากกว่า แต่นิสสันเลือกที่จะนำไอเดียนี้มาใส่ในกระบะขนาดกลางทำให้กลุ่มผู้ใช้งานมีทางเลือกใหม่ และยังสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน กลับมาที่เรื่องความปลอดภัย Frontier 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ เพราะติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถที่ช่วยให้การขับในเมืองหรือพื้นที่แคบสะดวกมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือออกต่างจังหวัด สำหรับเครื่องยนต์ Nissan Frontier 2026 ยังคงมาพร้อมพลังที่ตอบสนองได้ดี มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลตามตลาดที่แตกต่างกัน กำลังแรงมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติที่เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น และระบบขับเคลื่อน4ล้อที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน การบรรทุกของหนักหรือการวิ่งทางไกลก็ยังทำได้อย่างสบายๆ โดยรวมแล้ว Nissan Frontier 2026 ถือเป็นรถกระบะที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานอย่างเดียว แต่ยังเน้นความเป็นไลฟ์สไตล์รถ ที่สามารถพาคุณออกไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่หลากหลาย จะขับไปทำงานในเมืองก็หรูหราดูดี จะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดก็สะดวกสบาย มีพื้นที่พักผ่อนมีความยืดหยุ่นและยังมาพร้อมความปลอดภัยที่ครบถ้วน ผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร Frontier 2026 จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะมันรวมเอาความแข็งแรงความสะดวกสบายและความล้ำสมัยไว้ในคันเดียว และนี่ก็คือการรีวิว Nissan Frontier 2026 ในมุมมองของผมครับ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบถ้วนและช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอัคคารีวิวของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ